ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Believe in Mind เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกันเรื่องของ coming out anxiety หรือว่าความกลัวในการที่ต้องเปิดเผยตัวตน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pride Month นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการ come out เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วการ come out อะค่ะอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคน ความกังวลที่ว่าถ้าเราพูดออกไปคนอื่นจะยังทำตัวเหมือนเดิมกับเราไหม พ่อแม่ของเราจะโอเคไหม หรือแม้กระทั่งกลัวว่าเพื่อนจะเลิกคบเราหรือเปล่า สำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องความกล้าหาญที่ก้าวผ่านมันไปได้แล้ว แต่สำหรับบางคนอาจเป็นความรู้สึกที่อึดอัดจนทนไม่ไหว เพราะกลัวว่าถ้าพูดออกไปทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม แม้ในทุกวันนี้นะคะ คนรุ่นใหม่ๆเริ่มเปิดใจถึงความเท่าเทียมกันแล้ว แต่สำหรับบางคนในสังคมที่อยู่อาจยังไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกมาพูดได้อย่างเปิดเผย และลึกๆ คนที่ยังไม่กล้าออกมาพูด เพราะเขามีความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ ถูกตัดสิน หรือแม้กระทั่งถูกทิ้ง จากงานวิจัยของ American Psychological Association พบว่าวัยรุ่น LGBTQ+ คนที่ยังไม่สามารถ come out หรือเปิดเผยตัวตนได้ จะมีความเครียด วิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าสูงกว่าคนที่สามารถ come out ได้ เพราะลึกๆแล้วการที่ต้องคอยซ่อนตัวตนที่แท้จริง สำหรับบางคนที่ต้องคอยแอบเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนข้างนอกบ้าน พอกลับไปก็ต้องเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบนี้มันเหนื่อยมากกว่าคนอื่นเยอะเลย นอกจากนี้ยังมีความเครียดแบบ minority stress แนวคิดนี้บอกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มน้อย มักเผชิญความเครียดเช่น การต้องคอยระวังตัว กลัวโดนบูลลี่ ซึ่งทำให้เกิดความเครียดสะสมเรื่อยๆ จนส่งผลต่อสุขภาพจิตระยะยาว การได้เปิดเผยตัวตนในสภาพแวดล้อมที่รู้สึกปลอดภัยจริงๆ สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพจิตได้ ผลวิจัยจาก Journal of Homosexuality กล่าวว่า ชาว LGBTQ+ ที่ได้เปิดเผยตัวตนกับคนสนิท ครอบครัวที่ยอมรับได้ ทำให้เขามีความเครียดที่ลดลง และมีความมั่นใจในตัวเองที่มากขึ้น รวมไปถึงสภาพจิตใจที่ดีขึ้นในระยะยาวได้ จริงๆ แล้วการที่เรายอมรับตัวเอง และคนรอบข้างยอมรับเรา นั่นก็เป็นยารักษาใจที่ดีที่สุดเลยสำหรับการ coming out แต่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อม ก็ไม่จำเป็นที่ต้องกดดันตัวเอง ว่าจะต้องบอกคนอื่นว่าเราเป็นยังไง มันไม่ใช่เรื่องผิดเลย การ coming out ไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นสิทธิ์ของเราเอง เราเลือกได้ว่าเราสบายใจตอนไหน อยากบอกกับใคร หรือสบายใจที่ไม่ต้องพูดเลยก็ได้ สุขภาพจิตที่สำคัญที่สุดคือการเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องบังคับใจตัวเอง และอย่าให้ใครมาบังคับคุณ เพราะความกล้าไม่ได้วัดว่าเราเปิดเผยตัวตนหรือยัง แต่เป็นการที่เราเลือกที่จะรักตัวเอง แม้ในวันที่โลกไม่เข้าใจเรานั่นเอง ในเดือน Pride Month นี้อาจเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเฉลิมฉลองกัน ถ้าเรารู้สึกว่าอยาก come out ให้สบายใจก็ลงมือเลย แต่ถ้าไม่ได้รู้สึกสบายใจที่ต้องมาเปิดเผย นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ห้ามโทษหรือกดดันตัวเองนะคะ เราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาตัดสิน และเราไม่ได้อยู่คนเดียว Believe in Mind ขออยู่ข้างๆ เพื่อ support ในการตัดสินใจของทุกคน หรือถ้าใครรู้สึกว่าแบกความรู้สึกนี้ไม่ไหว ลองเปิดใจขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญได้ ติดต่อสายด่วนสุขภาพจิต 24 ชั่วโมง โทร 1323 ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า